หลังจากที่ได้ลองเล่นกล้องตัวนี้นะครับ ก็จะมีฟีเจอร์ที่น่าสนใจอยู่ หลายอย่างนะครับ ตัวนี้อย่างเช่นนะครับ ตัวนี้ motion tracking นะครับ ผมลองขยับ ลองใช้ฟังก์ชันนี้เปิดฟังก์ชันนี้นะครับ ก็คือกดให้มันเป็นสีแดง ขยับมามันก็จะ tracking การเคลื่อนไหวนะครับ ถือว่าโอเคเลยนะครับ ตัวนี้ ผมก็ ลองใช้ดูแล้วนะครับ ถือว่า น่าใช้ดีเหมือนกันนะครับ แล้วก็จะมี Cloud นะครับ Cloud นี้ผมยังไม่เปิดใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดใช้ตอนนี้เลยนะครับ ก็คือ จะใช้ฟรี หนึ่ง ปีนะครับ สมมุติว่ากล้องเราโดนขโมยนะครับ ภาพหรือว่าวิดีโอคลิปสุดท้ายที่เรา บันทึกไว้อยู่เนี่ย มันก็จะไปอยู่ที่ Cloud นะครับ เราก็สามารถ ดูภาพได้นะครับ ว่าครั้งสุดท้ายที่กล้องบันทึกได้เนี่ย บันทึกเหตุการณ์อะไรนะครับ ก็ทำการ Subscribe แล้วก็กด Submit นะครับ จากนั้นก็เลือก Service Service Plan นะครับ จะเป็นอันแรกเลยนะครับ ก็คือฟรีนะครับ ศูนย์ บาทนะครับ สามร้อยหกสิบห้า วันนะครับ ก็กด นี้แล้วก็ Get it now for free นะครับ เลือกนะครับ มันก็จะบอกว่า สิ้นสุดวันที่ ยี่สิบแปด ปีหน้านะครับ เดือนตุลา ก็กดโอเคได้เลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ Set Service เข้ามาตรงนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ โอเค เรียบร้อย โอเคนะครับ ถือว่าน่าใช้นะครับ ตัวนี้เหมาะมือดีนะครับ ตัวเล็กๆ ตั้งค่าง่ายนะครับ แล้วก็ สามารถมี motion tracking นะครับ สังเกตว่าตอนนี้ผมขยับตัวแล้วเขา ก็หมุนตามนะครับ เพราะว่ายังไม่ได้ปิดฟีเจอร์นี้นั่นเองนะครับ ปิด โอเค ขอบคุณครับ